สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู AVR ของ Onkyo นะครับ TX-NR646 อาการไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิดดูกัน สวิตช์ติดยาก Pure Audio โอเค ปุ่มกดได้ปกติ มาดูด้านในกันว่าสาเหตุอะไรที่ภาพไม่ออกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ แกะเครื่องแล้ว สาเหตุส่วนมากจะเกิดมาจากฝุ่นนะครับ ฝุ่น มาดูจากเครื่องนี้นะครับ ฝุ่นนี้สามารถทำให้เครื่องพัง หรือบอร์ด HDMI พังครับ ดูฝุ่นครับ ฝุ่นมันเยอะ มันทำให้เครื่องพัง ดู IC ชิปพังเรียบร้อย อย่างนี้พังแล้วฮะ หลุด แค่แตะก็หลุด คริสตัลหลุดไปแล้วครับ เนี่ยฮะ หลุดหมดแล้ว นี่เครื่องยังเปิดติดนะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่มีภาพ หรืออาจจะไม่มีเสียง บางทีอาจจะไม่ติด วิธีรักษาก็เล่นเสร็จก็หาผ้าคลุมกันฝุ่น หรือเครื่องใช้นานๆ มานานๆ แล้ว ก็แกะฝาออก ใช้โบลเวอร์เป่า ทำความสะอาดมันหน่อย นี่จะเป็นการบำรุงรักษาเครื่องให้ใช้ได้นาน นี่น่าจะใช้มาหลายปีแล้ว น่าจะดูจากฝุ่นแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ ลองดูเครื่องที่บ้านดูนะครับว่าใช้มานานมีฝุ่นไหม ทำความสะอาดหน่อยก็ดีนะครับ จะเป็นการบำรุงรักษาเครื่องให้เครื่องใช้ได้นานมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ